หน้าเป็นตูดเลยมานี่ดิ คิดถึงเหรอ2 อาทิตย์เลยนะเว้ย2 อาทิตย์เอง ไม่น่าจะตายเดือนหน้าซะหน่อย
ฮัลโหลเป็นไงบ้าง สู้ๆนะ
อีกนึง
อ้าวบอสทำอะไรอ่ะ
ฮึบเพื่อนฮึบฮึบ
อากาศดีนะ
แต่ว่าเหงื่อบอสไหลเยอะมากเลยนะ
ไอ้บอส มึงบอกว่าให้น้องสู้มึงอะตัวกากเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเราขอดูถึงแค่ตรงนี้ได้ป่าวะเอาแค่3 4ก่อน
เอาจริงข้างล่างนี่ก็ดูไม่แย่นะ อากาศก็ดีออก
เดี๋ยวเราสั่งให้
ผู้กองก็ดีขึ้นเยอะเลยนะ
เนี่ยพอเห็นภาพรวมอย่างนี้แล้วชื่นใจนะเด็กๆก็ไปได้ไวอยู่
หญิงย่อขาเหมือนกันเลยอ่ะ
ขออีกทีก่อนได้ครับ
คราวนี้เราขอนี้ด้วย3 4แล้วก็1 2
ได้โอเค งั้นวันนี้พอแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับแล้วก็กลับไปฝึกที่บ้านนะครับ ก็ช่วงนี้อาจจะต้องซ้อมข้างล่างก่อนนะเพราะว่าถ้าจะให้ชมรมดนตรีย้ายอ่ะมันก็คงยากอ่ะ ก็ถือซะว่าเราทำเพื่อมหาลัยด้วยกันนะครับ
ผมเดินลงมาชมรมดนตรีเงียบผิดปกตินะพี่
กลับมานานยัง เหนียวตัวชีพหาย
มึงอะ ไปไหนมา ทำไมโทรไม่ติด
คำแปดกูหมดอะ คือ พวกกูไป เช่าห้องซ้อมข้างนอกมา
ฮะ
ไอ้วัด กูรู้นะเว้ยว่ามึงอยากซ้อมข้างนอกอะ แต่สภาพห้องแบบเนี้ย กูว่าไม่ไหวว่ะ
แถวมอเราก็ดีสุดเท่านี้พี่ ผมไม่อยากซ้อมชมรมด้วย
ไม่อยากทะเลาะกับเมีย กูดูออกนะ กูถึงได้อยากให้มึงซ้อมที่ดีๆไงเผื่อมึงชนะ มึงเอาไปทำห้องเก็บเสียงแล้วมึงก็ไม่ต้องทะเลาะกับเมียอีก
เอาไงอะ พวกกูเลยตกลงกันว่า จะไปเก็บตัวบ้านพี่ดีมา2 อาทิตย์
2 อาทิตย์
เออดิ มึงว่ากูอยากไปแล้วเหรอ แต่ก็ดีนะมึง เราจะได้เอาเวลาไปโฟกัสชมรมไง หน้าเป็นตูดเลยมานี่ดิ คิดถึงเหรอ2 อาทิตย์เลยนะเว้ย2 อาทิตย์เอง ไม่น่าจะตายเดือนหน้าซะหน่อย เดี๋ยวกลับมาแล้ว มึงก็เวลาไปคุมลีดมึงกูจะได้ไปซ้อมดนตรีไง พอชนะค่อยกลับมาอยู่ด้วยกัน ดีไหม
2 อาทิตย์อ่ะ
งอแงงอแง
ติดอกติดใจไปแล้ว ก็เพลอรักเธอไม่รู้ตัว